สวัสดีครับ นี่คือ RareBoiiCity มาถึงภาคที่ 4 กันแล้วกับการแนะนำการ์ตูนแนวหุ่นยนต์ที่น่าสนใจ วันนี้เรามาดูกันครับว่า ปลายปี 90 และปี 2000 ขึ้นไป มีเรื่องไหนน่าสนใจกันบ้างไปดูกันเลยครับ ปี 1998 Brain Powered Super Robot ที่โดดเด่นของปีนี้ได้ออกฉาย เรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครเอกที่ขับหุ่นยนต์ประเภท Antibody แบบพิเศษที่ชื่อ Brain Powered เพื่อรับมือกับเอเลี่ยนเผ่า Orphans ก่อนมนุษยชาติจะถูกทำลายลง ถึงแม้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่มักจะถูกเปรียบเทียบกับอีวานเกเลียนอยู่บ่อยครั้ง แต่โทมิโนะผู้กำกับและหนึ่งในผู้เขียนบทเคลมว่าเขามีไอเดียทำหุ่นประเภทนี้ก่อนอีวานเกเลียนจะฉายอีกด้วย และตัวผลงานแม้จะมีความเป็น bio mecha ก็ตาม ธีมหลักและสไตล์ super robot ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มีความแตกต่างกันอยู่มาก สิ้นสุดที่ปี 1999 Turn A Gundam ออกมาให้ผู้ชมได้รับชมพร้อมกับการออกแบบกันดั้มสไตล์ใหม่โดยฝีมือของซิดมีดนักออกแบบอุตสาหกรรมชาวอเมริกันที่ออกแบบงานสร้างให้ภาพยนตร์ไซไฟมากมายเช่น Blade Runner Alien และ Tron เหตุการณ์ของ Turn A Gundam เกิดในยุคที่มนุษย์ย้ายไปอาศัยบนดวงจันทร์โรแลนด์คีแฮกตัวเอกผิวสีคนแรกของซีรีส์กันดั้มเป็นคนจากดวงจันทร์ที่มาอาศัยบนโลก แต่ก็ได้ล่วงรู้ถึงแผนการว่าจริงๆแล้วเขาถูกส่งมาเพื่อเก็บข้อมูลของชาวดวงจันทร์ที่จะมาถล่มโลกอีกครั้ง โรแลนด์จึงทรยศย้ายฝั่งเพื่อช่วยชาวโลกเอาไว้ไซบัสเตอร์การ์ตูนเมคคาที่นำตัวละครหุ่นยนต์มาจากเกม Super Robot Taisen หรือ Super Robot Wars มาใช้และดัดแปลงเนื้อเรื่องใหม่ ดำเนินเรื่องโดยพระเอกเคนอันโดที่เข้าร่วมกับองค์กร DC เพื่อเก็บกวาดเศษซากจากสงครามที่ทำโตเกียวพังพินาศ ภายหลัง DC ดำเนินการทางทหารมากขึ้น ระหว่างที่เคนได้ล่วงรู้ถึงความลับดำมืดของ DC ก็ได้พบกับหุ่นรบลึกลับชื่อไซบัสเตอร์ ไดการ์ดเรื่องราวของทีมนักขับหุ่นยนต์ที่ถูกพัฒนาโดยทหาร เพื่อเป็นแผนรับมือกับสัตว์ประหลาดที่โผล่มาจากรอยแยกใต้ทะเลที่ชื่อเฮเทโรไดน์หลังจากที่ทหารทดลองใช้ระเบิด OE แต่พบว่าได้ผลเสียมากกว่าผลดี ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือหน้าตาไดการ์ดก็ดูเป็นหุ่น super robot แต่เล่าเรื่องโดยอิงพื้นฐานจากความเป็นจริง และเลือกเล่าในมุมมองหลายอย่างที่ต่างจากการ์ตูน super robot เช่น ความเสียหายที่เกิดจากการต่อสู้ ยุทธวิธีทางการทหาร และอาวุธธรรมดาที่ต่อกรกับเฮเทโรไดน์ ถึงยังไงการ treat หุ่นไดการ์ดก็มีความคล้ายกับอุลตร้าแมนมาก และสามารถระเบิดพลังเพื่อจบปัญหาแบบ super robot ได้อีก เรื่องสุดท้ายของยุคจบที่ The Big O แอนิเมชันเมคคาเกี่ยวกับเมือง Paradigm City ที่ปกครองด้วยระบบรัฐตำรวจ เหตุการณ์ประหลาดบางอย่างทำให้ชาวเมืองนั้นสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปทั้งหมด โรเจอร์ สมิธ ตัวเอกของเรื่องทำงานเป็นนักเจรจา ซึ่งมีขอบเขตของงานคล้ายกับนักสืบ เมื่อเกิดเหตุการณ์คับขัน โรเจอร์จะใช้งานหุ่นยักษ์เมกาดิวุสที่ชื่อว่า Big O เพื่อยับยั้งภัยร้ายต่างๆในเมือง Big O นั้นมีการเล่าเรื่องรวมถึงสไตล์ของภาพมาจากฟิล์มนัว นอกจากนั้นตัวหุ่น Big O ยังเป็นหุ่นที่นำแนวคิดแบบ Retro Futurism ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในการออกแบบ เริ่มต้นยุคใหม่ในปี 2000 ยุคที่มีการนำโมเดล 3 มิติมาใช้ในวงการแอนิเมชันทำให้ animator ส่วนมากเลือกสร้างตัวหุ่นยนต์ต่างๆเป็นโมเดล 3 มิติ เรื่องแรกที่ออกมาในปีนี้คือ Vandread แอนิเมชันหุ่นยนต์ที่สร้างโดยทาเคชิโมริ ควบคุมดูแลโดยสตูดิโอกอนโซ ว่าด้วยยุคที่มนุษย์ขึ้นไปสำรวจอวกาศ ระบบดาวหนึ่งมีสงครามระหว่างเพศเกิดขึ้น แต่แล้วการโจมตีของฝั่งชายและหญิงกลับทำให้ยานทั้งคู่รวมกัน ระหว่างนั้นก็เกิดวิกฤตที่มนุษย์ต่างดาวปริศนานำกองกำลังมาบุกทัพของทั้งสองฝ่าย ฮิบิคิตัวเอกขับหุ่นออกไปต่อสู้ ก็พบว่าหุ่นของเขาและยานของนักบินผู้หญิงอีกคนก็รวมร่างกันได้ด้วย เป็นการนำเสนอรูปแบบใหม่ของอนิเมะแนวเมคคาที่เปิดเรื่องด้วยประเด็นของการต่อสู้กันโดยใช้เพศเป็นข้อขัดแย้ง แต่สุดท้ายเหล่าตัวละครก็ยอมรับในความแตกต่างและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปี 2001 Full Metal Panic เรื่องราวของโซสุเกะ ซาการะ ทหารหน่วยต่อต้านก่อการร้ายที่กำพร้าพ่อแม่จากสงคราม โดยเขามีภารกิจต้องคุ้มกันคานาเมะชิโดริ หญิงสาวปริศนา เพราะว่าเธอนั้นถูกองค์กรบางองค์กรจับตาดูอยู่ Full Metal Panic เป็นแอนิเมะแนว Real Robot ที่มีการแทรกการเล่าเรื่องชีวิตวัยรุ่น และความรักของวัยหนุ่มสาวเข้าไปเต็มที่แอนิเมะเรื่องนี้ก็มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง คืออาวุธของเหล่าหุ่นยนต์ก็เป็นอาวุธที่ออกแบบมาคล้ายกับปืนที่มีอยู่จริง เช่น ปืนลูกซอง ปืนไรเฟิล หรือปืนกลอัตโนมัติที่ยิงออกมาเป็นกระสุนจริงๆ ส่วนการ์ตูน Real Robot ชื่อดังอย่างกันดั้มที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความโหดร้ายของสงคราม ก็ได้ออกเนื้อหาใหม่เจาะกลุ่มเป้าหมายอายุน้อย โดยเริ่มจากภาคกันดั้มซีดในปี 2002 SD Gundam Force ในปี 2003 Gundam Seed Destiny ในปี 2004 Mobile Suit Gundam Double O ในปี 2007 Gundam Age ในปี 2010 และซีรีส์ Gundam Build Fighters ที่เริ่มต้นในปี 2013 RahXephon แอนิเมชันแนวหุ่นยนต์ที่ออกฉายทางโทรทัศน์ปี 2002 กล่าวถึงมนุษย์บนโลกที่ต่อสู้กับศัตรูต่างมิติจากดินแดนมู เอกลักษณ์ของ RahXephon คือการนำเสนอความซับซ้อนของ Space and Time ในการเล่าเรื่องระหว่างความสัมพันธ์ของอายาโตะและฮารุกะที่ภายหลังมีช่วงวัยที่ห่างกันมาก และให้คนดูไขปริศนาและปมไปพร้อมกับอายาโตะ การออกแบบของ RahXephon และเหล่าโดเลมคล้ายกับตุ๊กตาดินเผา สามารถใช้เสียงในการโจมตีได้ Fafner the Archer เริ่มออกฉายในปี 2004 โดยเปิดเรื่องมาที่การบุกโลกของมนุษย์ต่างดาวเฟสตัมที่ทำลายโลกไปจนเกือบจะทั้งหมด ผู้อาวุโสแห่งเกาะทัตสึมิยาจิมะในญี่ปุ่น จึงคัดเลือกผู้ขับหุ่นยนต์แฟฟเนอร์มาร์คเอลฟ์แต่สุดท้ายนักขับก็ถูกฆ่าตาย เด็กหนุ่มนามว่าคาซึกิมาคาเบะจึงมาขับแทน การ์ตูนเรื่องนี้สื่อถึงความโหดร้ายของผู้ใหญ่ที่คาดคั้นและมักจะบังคับให้เด็กทำงานตามเป้าหมายให้บรรลุ และการก้าวข้ามช่วงเวลาที่เลวร้ายของวัยรุ่นไปกับมิตรภาพระหว่างพวกเขาที่เติมเต็มกันและกัน ปี 2005 Genesis of Aquarion ว่าด้วยมนุษย์ที่ต่อสู้กับเผ่าพันธุ์เทวทูต Shadow Angels รวมกับ Apollonius เทวทูตองค์หนึ่งที่เปลี่ยนฝ่ายมาอยู่กับพวกมนุษย์ แต่หลายสิบปีต่อมาหลังจากสงครามจบลง พวก Shadow Angels ก็คืนชีพและกลับมาเพื่อดูดพลังชีวิตมนุษย์เป็นอาหารอีกครั้ง เหล่ามนุษย์จึงต้องใช้อาวุธชิ้นสุดท้ายคือ Aquarion ยานรบสามลำที่รวมร่างเป็นหุ่นยักษ์ได้ เพื่อรับมือกับวิกฤตครั้งนี้ Aquarion ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลักความเชื่อของชาวฮิบรูเรื่องต้นไม้แห่งชีวิตและเทวทูต บวกกับหลักโยคะเรื่องการรวมร่างกายจิตวิญญาณและวิญญาณเป็นหนึ่งเดียว รวมทั้งตีความเวทมนต์เป็นพลังพิเศษของมนุษย์ที่สามารถปล่อยพลังของธาตุต่างๆ ที่วัดผลได้ Eureka 7 แอนิเมชันจากสตูดิโอ Bones กำกับโดยโทโมกิ เคียวดะ ออกฉายในปี 2005 เล่าเรื่องเกี่ยวกับการผจญภัยของเรนตัน ทรัสตัน ผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาโฮเวอร์บอร์ด แต่ดันได้ไปขับ Nirvash Type Zero หุ่นยนต์ยักษ์ที่สามารถขี่โฮเวอร์บอร์ดได้แทน Eureka 7 เป็นการ์ตูนเมคคาอีกเรื่องที่มีส่วนผสมอย่างแนว Coming of Age ดราม่า กีฬา และต่อสู้แบบซูเปอร์โรบอทเพื่อปกป้องโลก การซอสการ์ตูนหุ่นยนต์เขียนบทโดยฮิเดยุกิ คุราตะ และกำกับโดยโกโร ทานิกุชิ เรื่องราวเกิดขึ้นบนดาว Endless Illusion ตัวละครเอกแวน ได้ตามล่าชายที่มีแขนขวาเป็นกรงเล็บ เพื่อแก้แค้นเจ้าสาวของเขาที่โดนฆ่าตาย แอนิเมะเรื่องนี้เป็นแนว Space Western อย่างเต็มรูปแบบ เพราะบรรยากาศของสังคมที่เต็มไปด้วยทหารรับจ้าง และปริศนามากมายให้ค้นหา แถมยังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคาวบอยที่มักจะพกปืนติดตัวมาเป็นใช้ดาบแทน หุ่นยนต์ของเรื่องนี้ยังมีดีไซน์ที่โดดเด่นคือส่วนเท้าของหุ่นนั้นเป็นเท้าที่มี 5 นิ้ว เหมือนเท้าของมนุษย์ด้วย โค้ดเกียสการ์ตูนเมคคายุค 2000 ของ Sunrise ที่กำกับโดยโกโร ทานิกุชิ เขียนบทโดยอิจิโร่ โอโคอุชิ และทีมแคลมเป็นผู้ออกแบบตัวละครให้ ออกฉายครั้งแรกในปี 2006 เรื่องราวจากจักรวงศ์ของจักรวรรดิบริทาเนีย โดยเล่าเรื่องผ่านตัวละครเอกลูลุส วีบริทาเนีย เจ้าชายที่ถูกเนรเทศไปประเทศญี่ปุ่น จึงรวบรวมกองกำลังญี่ปุ่นเพื่อแก้แค้น ถึงองค์ประกอบหลายอย่างจะมาจากการ์ตูนเมคคาที่มีทั้งความเป็น real robot super robot เวทมนต์ และรวมถึงลายเส้นแบบแคลมแต่ก็ถูกนำมาใช้กับตัวละครเอกที่มีลักษณะแตกต่างจากการ์ตูนเมคคาเดิมๆ และมีการตอบสนองต่อ setting เหล่านั้นได้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กูเรนลากันแอนิเมชันซูเปอร์โรบอทจากปี 2007 เรื่องราวของชิมอน เด็กหนุ่มที่ประจนภัยไปพร้อมกับผองเพื่อน และใช้หุ่นยักษ์เพื่อต่อกรกับ Spiral King และยึดโลกกลับคืนมา สร้างโดย Studio Trigger กำกับโดยฮิโรยุกิ อิมาอิชิ เพื่อ tribute การ์ตูนซูเปอร์โรบอทในยุค 70 และมีแรงบันดาลใจหลักคือ Getter Robo โดยการออกแบบหุ่นต่างๆ หรือฉากแอคชั่นของหุ่นยนต์ในเรื่อง ก็ล้วนแล้วแต่หยิบฉากจากการ์ตูนหุ่นยนต์ก่อนยุค 2000 มาใช้เป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งจะเห็นได้ว่าช่วงปลายปี 90 ถึง 2000 ต้นๆการ์ตูนเมคคาได้รับอิทธิพลจากอีวานเกเลียนเป็นอย่างมาก ถึงในซีรีส์นี้จะไม่ได้พูดถึงอนิเมะเมคคาครบทุกเรื่อง หลักๆ แล้วอนิเมะเมคคาหลังปี 2000 ล้วนแต่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานยุคก่อนๆ และต่างก็พยายามสร้างผลงานให้มีความแตกต่างในกรอบที่ถูกตีไว้ แน่นอนว่ารวมทั้งภาพยนตร์และเกมด้วย ถ้าคุณอยากดูผลงานแนวเมคคา และถ้ามันไม่มีหุ่นยนต์มาสู้กัน มันคงไม่เรียกแนวเมคคาหรอกใช่ไหม อย่างไรก็ตามความหลากหลายขององค์ประกอบทำให้กำแพงกั้นระหว่าง sub genre มันบางลง อย่างการ์ตูนสไตล์ Real Robot ที่ใช้เวทมนต์ได้ด้วย หรือหุ่นยนต์ super robot ที่เน้นยุทธวิธีการรบ ให้เข้าใจไว้ว่าการแบ่งแยกช่องนั้นเกิดหลังจากตัวผลงานอยู่ดี สุดท้ายนี้การยกตัวอย่างทั้ง 4 part ก็เป็นเพียงการพาเพื่อนๆไปรู้จักกับแนวนี้อย่างรวบรัดเท่านั้น ยังมีการ์ตูน ภาพยนตร์ เกม นิยายหุ่นยนต์อีกมากมายที่น่าสนุกให้เพื่อนๆค้นหาอยู่นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ